โอ้ย
ครับป๊า แล้วไปดูในที่ครับหมามา ปุ๊บ
อ่าได้ได้บอกว่าลูกทำได้นะกางขาสองข้างน่ะ
เย้ครับป๊าป๊า
ทำไมลูกจะทำอะไรครับ
เราได้เล่นตรงนู้นแล้ว ใช่
อีกทีได้ไหม
ป๊าป๊าเดี๋ยวก็จะเด้งเด้งเด้ง เด้งเด้งเด้ง
ไปเด้งตรงที่ร่มๆดีกว่าป่ะว่า
ไม่ยังก็อยากกลับไปที่หมา
ปีนขึ้นไปเลย
อยาก ป๊าป๊าเดินขึ้นมากับมันกดไหม
อืมป๊าป๊ารอลูกอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวป๊าเดินตามขึ้นไป
ป๊าป๊า ป๊าป๊าก็อยากแล้ว
โอเค
ป๊าป๊า มากับมันกดได้ไหม
นี่ป๊าป๊าขึ้นมาแล้ว
ป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าไม่ให้ ป๊าป๊า
ครับ
เนี่ยทำแบบ นอนยาวแล้วก็วิ่งขึ้น ความเร็วสูง เชื่อ เชื่อ
ครับ ตอนนี้เราเป็นยังไงครับ เราออกจากเราออกจากภูไม่ได้ใช่ไหม <laughs> มันเพราะมันเป็นยังไงครับ มันสูงเกินไป
ตอนนี้
โอ้ย
นี้
จะออกยังไงเนี่ย ต้องเรียกคนมาช่วยหรือเปล่า
ไม่หนูกดวิ่งด้วยความเร็วสูงขึ้นไปได้
เหรอ โอ้ยลื่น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 โอเค เดี๋ยวลองใหม่นะ พร้อมครับ วู้ โอ้ยไหลไปถึงหมาม้าเลยเหรอ